ทำไมเมื่อกองทุนรวมปันผล มูลค่าหน่วยลงทุนหรือ NAV ของกองเนี่ยถึงลดลง ก็มีคนสงสัยนะคะว่ามีกองทุนรวมหุ้นกองหนึ่งเนี่ยเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 64 เนี่ยมูลค่าหน่วยลงทุนเนี่ยอยู่ที่ 3.0494 บาท พอมาวันที่ 5 กุมภาพันธ์เนี่ยมูลค่าหน่วยลงทุนเนี่ยลดลงมาประมาณ 0.4 บาทในวันเดียว คือลงมาอยู่ที่ 2.58 บาท ทำไมถึงเป็นแบบนั้น มาติดตามกันได้จากคลิปนี้กันค่ะ ฝากช่อง YouTube Channel ดร.ตุ้ยด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้น และกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ ที่มูลค่าหน่วยลงทุนหรือ NAV ต่อหน่วยลงทุนเนี่ยลดลง เพราะว่ากองทุนเนี้ยค่ะเป็นกองทุนรวมหุ้นแบบปันผล ซึ่งเขาประกาศว่าวันปิดสมุดทะเบียนหรือวัน XD เนี่ยคือวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 และประกาศจ่ายปันผลเนี่ย 0.4893 บาทนะคะ วันที่จ่ายปันผลคือ 15 กุมภาพันธ์ 64 ทำไมการปันผลจึงทำให้มูลค่าหน่วยลงทุนของกองเนี่ยลดลง ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมารู้จักกันก่อนนะคะว่า NAV ของกองหรือมูลค่าทรัพย์สินรวมสุทธิของกองเนี่ยเขาคิดกันมาอย่างไง NAV หรือมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนเนี่ยเขาก็จะคิดมาจากมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดของกองทุน รวมถึงผลประโยชน์ต่างๆที่กองทุนรวมได้รับจากการลงทุนด้วยนะคะ หักด้วยค่าใช้จ่ายและหนี้สินของกองทุน ซึ่งจะมีการคำนวณมูลค่าทรัพย์สินของกองทุนเนี่ยจะคิดตามราคาตลาดหรือที่เราเรียกว่า mark to market ในแต่ละวันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นกองทุนรวมหุ้นเนี่ยก็จะคิดจากเรื่องของราคาปิดของหุ้นแต่ละตัวที่กองทุนถืออยู่ เวลากองทุนจ่ายปันผลออกมาเนี่ยเงินปันผลของกองทุนนั้นเนี่ยหักออกมาจากมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนค่ะ จึงทำให้เวลาปันผลออกมาเนี่ยก็จะมีมูลค่าหน่วยลงทุนเนี่ยลดลงพอๆกับจำนวนเงินที่กองทุนเนี่ยปันผลออกมา ส่วนที่ไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆนะคะ อย่างในกองตัวอย่างข้างต้นเนี่ย เพราะว่ามูลค่าหน่วยลงทุนเนี่ยก็จะขึ้นกับมูลค่าของสินทรัพย์ของกองทุนตามราคาตลาดนั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือราคาปิดของหุ้นแต่ละตัวที่กองทุนถืออยู่ด้วยนั่นเอง สรุปก็คือเมื่อกองทุนรวมเนี่ยจ่ายปันผลเนี่ยมูลค่าหน่วยลงทุนเนี่ยก็จะลดลงพอๆกับเงินที่กองจ่ายปันผลออกมานะคะ และเงินปันผลที่กองทุนจ่ายออกมาเนี่ยก็ถือเป็นรายได้ที่ต้องเสียภาษีนะคะ เราก็จะถูกหักภาษีณที่จ่ายเนี่ย 10% และเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะนำรายได้ส่วนนี้ไปรวมยื่นภาษีปลายปีด้วยหรือเปล่า ซึ่งถ้าฐานภาษีเราตั้งแต่ 10% ขึ้นไป ก็แนะนำว่าไม่ควรนำไปรวมยื่นนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เสียภาษีมากขึ้น แต่ถ้าฐานภาษีที่เราเสียเนี่ยน้อยกว่า 10% อันนี้ก็แนะนำว่าควรไปรวม ยื่นภาษีเพื่อที่จะได้เงินที่หักไปคืนนะคะ ที่ถูกหักภาษีณที่จ่ายไป ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการลงทุนในกองทุนรวมนะคะ ทางเพจเนี่ยก็มี e-book ก้าวสู่เป้าหมายด้วยกองทุนรวมนะคะ ที่จะอธิบายเรื่องราวต่างๆของกองทุนรวม ค่าต่างๆ รวมถึงวิธีการเลือกกองทุนรวมลักษณะต่างๆนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปทดลองอ่าน และก็สั่งซื้อกันได้ในเว็บไซต์ของ Ookbee และก็ Map Market นะคะ เดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ